นี่บินง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เล่นมือเดียวยังได้เลยนะครับเนี่ยเรา ได้ความสูงที่เราต้องการแล้ว เราเบาคันเร่งแล้วก็บังคับเลี้ยวอย่างเดียวได้เลยนะครับ
ถ้าพูดถึงเครื่องบิน2ช่องนะครับสำหรับมือใหม่ใช้ฝึกบินนะครับมันมีหลายรุ่นมีหลายแบบนะครับแต่แนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะครับเพราะว่า มันจะมีอยู่2แบบนะครับที่เขียนสติ๊กเกอร์เนี่ยมันต่างกันแค่สติ๊กเกอร์นะครับเป็นซู35กับซู27นะครับแต่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมันเกาะอากาศดีแล้วก็บินตรงบินนิ่งดีนะครับบังคับง่ายนะครับมือใหม่ใช้ฝึกบินนะครับฝึกบินไม่ให้หลงทิศนะครับซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวานะครับแล้วค่อยขยับไปเล่นเทรนเนอร์นะครับถ้าเรา ฝึกใหม่เนี่ยไปเล่นเทรนเนอร์เลยนะครับถ้ามันตกมามันเสียหายมันใช้งบเยอะนะครับกว่าจะเป็นบางคนเสียเงินเยอะแล้วก็ท้อนะครับไม่เล่นต่อนะครับอย่างเงี้ยครับเล่นได้จนแบบยันลูกบวชเลยนะครับไม่มีเสียไม่มีพังนะครับทำจากโฟม EPP นะครับยืดหยุ่นแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็ราคาถูกนี่นะครับคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับมือใหม่ใช้ฝึกบินนะครับตัวนี้คนไม่เคยบินก็บินได้นะครับบินง่ายมากนะครับเดี๋ยวจะมาลองบินให้ดูนะครับว่าบินง่ายบังคับง่ายแล้วก็สนุกแค่ไหนนะครับ
เวลาปล่อยนะครับ เร่งคันเร่งขึ้นเยอะนะครับประมาณ 7-80% นะครับแล้วก็ปล่อยไปตรงๆนะครับขนานกันกับพื้นนะครับไม่ปล่อยปักไม่ปล่อยเชิดนะครับปล่อยไปขนานกับพื้นนะครับเครื่องมันจะเหินขึ้นเองนะครับพอได้ความสูงที่ต้องการแล้วก็เบาคันเร่งลงนิดนึงนะครับให้เครื่องมันอยู่ระดับที่เราต้องการแล้วจากนั้นก็บังคับเลี้ยวอย่างเดียวนะครับมาดูนะฮะว่าบินง่ายแล้วก็บินสนุกแค่ไหนนะครับ ไป นี่นะครับ บังคับเลี้ยวอย่างเดียวนะครับใช้มือเดียวได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้ามันสูงไปแล้วก็เบาคันเร่งลงนะครับ เนี่ย บินง่ายนะครับเป็นรุ่นที่บินง่ายที่สุดนะครับมันก็มีหลายรุ่นนะแต่ว่ารุ่นเนี้ยบินง่ายที่สุดละนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็บินเป็นวงจรนะครับนี่นะครับบิน ไปด้านซ้ายนะครับนี่ เป็นวงกลมทางด้านซ้ายนะครับ พยายามอย่าบินไกลนะครับ บินใกล้ๆตัวเข้าไว้นะครับบินใกล้ๆต่ำๆนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ใช้ฝึกบินนะครับให้รู้ทิศไม่หลงทิศนะครับ นะครับสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ